สวัสดีครับทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ อยู่ณขณะนี้ <laughs> ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูกันเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไก่ไข่ที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับสิบตัวนะครับสิบตัว มาดูกันซิว่าวันนี้นะครับ ให้ผลผลิตเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปดูอันที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับสองหลังที่สองมีหกนะครับ นี่ก็สองเดี๋ยวไปดูหลังนี้นะครับห้าครับก็มีอยู่ห้านะครับหลังนี้เดี๋ยวเรารวมดูนะครับ <coughs> ไก่สิบตัวนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าได้มากหรือได้น้อยนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยงแค่สิบตัวนะครับ เพื่อนๆอาจจะเลี้ยงหลายๆตัวนะครับ ก็อาจจะได้เยอะกว่าผม ในแต่ละวันเนาะแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> เชฟเชฟนะครับนะครับใจเย็นๆลูกใจเย็นอืมสงสัยข้าวเขาจะหมดแล้วนะครับ มาอ้อนใหญ่เลยสิบห้าฟองนะครับวันนี้สิบห้าฟองข้าวเขาจะหมดแล้วเดี๋ยวเอาข้าวมาเติมให้พอเอาข้าวมาเติมให้นะนี่ประมาณนี้นะครับพวกอาหารไก่ไข่นี่ก็สองวันนะสองวันผมจะเติมให้ทีนึงนะครับสองวันเติมให้ทีนึงก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะครับโอเคขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ